เกิดเหตุเรือสินค้าชนคานสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณวัดกษัตราธิราชวรวิหารตำบลบ้านห้อมอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาพังเสียหายและหลังคาเรือติดอยู่กับคานสะพานต้องใช้เรือชักลากสาเหตุจากน้ำขึ้นสูงทำให้เรือไม่สามารถลอดผ่านใต้สะพานได้กรมเจ้าท่ากำลังตรวจสอบความเสียหาย น้ำป่าจากอำเภอแม่แจ่มหลากเข้าท่วมถนนสายฮอดแม่เสรียงกิโลเมตรที่9ถึง10กระแสน้ำไหลเชี่ยวรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ความแรงของน้ำยังซัดฝายกั้นน้ำในอุทยานแห่งชาติออบหลวงพังเสียหายส่วนที่ลพบุรีแม่น้ำป่าสักล้นตลิ่งเข้าท่วมหลายตำบลของอำเภอชัยบาดาลบ้านเรือนไร่นาถูกน้ำท่วมสูงถนนหลายสายถูกตัดขาด ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงผลปฏิบัติการสอบสวนกวาดล้างปืนเถื่อนซีซั่น2ในพื้นที่เป้าหมาย 126 จุดครอบคลุม 50 จังหวัดทั่วประเทศจับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายค้าอาวุธออนไลน์ 61 คนยึดอาวุธปืน 145 กระบอกเครื่องกระสุนกว่า 8,000 นัดส่งตัวสอบสวนขยายผลและดำเนินคดี